ตีต่อทีเดียวสองรัง ไม่ต้องถอดชุดนะครับ โอ้โหทุกคน เหนื่อยมากครับผม ที่ทำแบบนี้ก็เพราะว่า ต่อสร้างรังอยู่ใกล้กันนะครับ ก็เลยไม่ได้ถอดชุดครับผม ใช้เวลา3 ชั่วโมงเสร็จๆสำหรับการตีต่อสองรังนะครับ เหนื่อยมาก นี่คือต่ออานนะครับ หรือว่าต่อมอน เป็นหนึ่งรัง ส่วนตรงนี้คือต่อแดงนะครับ เดี๋ยวจะทำการเก็บต่อแดงก่อน เหนื่อยครับงานนี้ เข้าชุดทีเดียว3 ชั่วโมง โอ้โหแทบเป็นลมครับทุกคน ต้องใช้ความอดทน แล้วก็ความเคยชินด้วยนะครับ ถ้าไม่เคยชินอาจจะเป็นลมได้ กับสถานการณ์แบบนี้ สุดๆครับ ต่อสองรัง เอากลับบ้านไม่ไหวแน่วันนี้รังใหญ่ทั้งคู่นะครับทุกคน ต่ออานก็จะประมาณ3 กิโลสำหรับต่อแดงก็น่าจะมี4 กิโลนะครับ ต่อสองรัง7 กิโลน่าจะได้ครับผมเสร็จแบบนี้ก็เอานะครับ ถือว่ายังใช้ได้ ก็ยังมีตัวอ่อน นี่เลย แบบนี้ก็เอาจำหน่ายไม่ได้ก็ แบ่งเพื่อนบ้านนะครับโอ้แผ่นนี้สวยมากแผ่นสุดท้ายสำหรับต่อแดง หลังจากนั้นก็จะทำการเก็บต่ออานกันต่อ ต่ออานไม่ค่อยสวยนะครับทุกคน ต่อสร้างรังใกล้กันมาก จะให้สวยทุกรังเป็นไปไม่ได้ครับ เพราะว่าต่อต้องแย่งอาหารกันนะครับ อยู่ใกล้กัน มันจะมีรังที่สวย แล้วก็รังที่ไม่สวยด้วยนะครับ จะสวยทุกรังเป็นไปไม่ได้ครับผม เต็มกระเป๋าแน่งานนี้ เต็มกระเป๋าครับทุกคน กระเป๋าก็ไม่ใช่เล็กๆนะครับเนี่ย โอ้โห เต็มครับ งานนี้ ลงจากเขาไม่ไหวแน่ ลงจากเขาไม่ไหวแน่ทุกคน ต่อเยอะมากเลย คว่ำเอา เต็มพอดี สุดยอดครับ ทุกคน เต็มกระเป๋า โอเคครับผม